คำถามแรกที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากๆสำหรับสายคริโดยเฉพาะ Knight คริก็คือ เล่นอาวุธอะไรดีครับ เล่นดาบอะไรดี มาซาบุเนะกับ Balmung ใช้อะไรดี ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครเติมเพชรเติมเกม แนะนำร้าน Richman Shop ครับ เพียงแค่ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า VIP ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม ส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกม จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ และยังมีระบบสมาชิกสะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหาก หรือจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop วันนี้แหละจะมีคำตอบอย่างชัดเจนให้คุณ ผมขออิงราคาเซิร์ฟใหม่ มาซาบุเนะของเซิร์ฟใหม่ขายกันอยู่ประมาณ 100,000 ส่วน Balmung ราคาดีดขึ้นไปจนถึง 300,000 กว่า แต่เคยขายถูกสุดอยู่ประมาณ 170,000 อันนี้คือราคาเซิร์ฟใหม่ ถ้าคุณเล่นอยู่เซิร์ฟอื่นๆ ราคาก็จะต่ำไปกว่านี้ Balmung เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 อันนี้คืออิงจากราคาเซิร์ฟ Nemesis ส่วนมาซาบุเนะจะอยู่หลักหมื่นประมาณ 60,000 70,000 แถวๆนี้ถูกแพงกว่านี้แล้วแต่เซิร์ฟ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟ Hyper Return เซิร์ฟเทควอนที่มันเพิ่งเปิดใหม่ราคามันก็เลยดีดๆซะหน่อย ถามว่า 2 ดาบนี้ให้ damage ให้ DPS ต่างกันไหม ผมบอกตรงนี้เลยนะ หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกไม่เชื่อ หรือว่าอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่จริงไป test มาแล้ว อันนั้นแรงกว่า อันนี้แรงกว่า มันแรงกว่าภายใต้เงื่อนไข ภายใต้สถานการณ์บางอย่าง โดยเฉพาะเวลาช่วงต้นเกม แต่พอคุณเล่นไปจนถึง late game คุณทำของมาใกล้เคียงกัน คุณทำของมาแน่นๆ ผมบอกให้คุณฟังตรงนี้ว่ามาซาบุเนะกับ Balmung ให้ DPS ที่ไม่ต่างกัน ดาบ 2 อันนี้คุณใช้อะไรก็ได้ สายคริที่ใช้อาวุธ 2 มือแทบจะทุกอัน ระหว่างอาวุธ tier 1กับอาวุธ tier 2คุณใช้อะไรก็ได้ ไม่ค่อยแตกต่างกัน แล้วประเด็นปัญหามันอยู่ตรงไหน มันควรจะเลือกตรงไหน อาวุธ tier 1เริ่มต้นมามันจะใส่การ์ดได้แค่ 3 การ์ด ถ้าคุณจะเอาไปใส่ให้มันได้ 5 การ์ด คุณมีความจำเป็นจะต้องขยับขีดทำขีดมันขึ้นมาให้เป็น 2 ขีด ส่วนอาวุธ tier 2คุณซื้อมาปุ๊บ คุณสามารถใส่การ์ดได้ 5 ใบเลย แค่ไปเจาะรู คุณก็จะใส่การ์ดได้ครบ 5 ใบแล้ว base stat tier 2ก็แรงกว่าตั้งแต่กำเนิด base attack มันคือ 750 หน่วย แต่ tier 1มันแค่ 400 หน่วย ดังนั้นปัญหาถ้าคุณซื้อดาบ tier 1มา คือคุณจำเป็นจะต้องไปทำขีดเพิ่ม 2 ขีดด้วย ไม่ใช่แค่ขีดเดียว คุณจะทำขีด 1 ขีด คุณจะต้องใช้แร่ iron ขั้น 2 90 ก้อน ใช้เหรียญ MVP 810 เหรียญคุณใช้ 90 ก้อน คุณก็ต้องใช้งบประมาณอยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านเข้าไปละ แล้วก็ใช้เหรียญ 810 เหรียญเซิร์ฟนี้เหรียญแพงหน่อยนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟวาคิลี่มันจะตกอยู่ประมาณเหรียญละ 260 แต่ว่าอันนี้นี่ตกอยู่ประมาณ 300-400 800 กว่าเหรียญตีเป็นราคาถัวเฉลี่ยสัก 500 ค่าเหรียญอีก 400,000 พูดง่ายๆ คุณทำขีดแรก คุณต้องเสีย 2 ล้านคริสตัลขีดที่ 2 ใช้ของเพิ่มเท่าก็คือเสียอีก 4 ล้านคริสตัลถ้าคุณใช้ดาบมาซาบุเนะแล้วคุณอยากจะทำขีดให้มันเป็น 2 ขีด คุณจะต้องมีคริสตัลสำรองอยู่ในตัวอีกประมาณ 6 ล้านคริสตัลถ้าสมมุติว่าคุณสามารถขายของในเกมได้ไอ้6ล้านคริสตัลคุณจะไม่คิดเป็นงบประมาณแล้วแต่คุณ เพราะว่าบางคนจะรู้สึกว่าสำหรับการหาคริสตัลมันขายได้ในเกม จะไม่เอามาคำนวณเป็นต้นทุนจำนวนเงิน บางคนอาจจะคำนวณแค่เพชรฟ้าก็แล้วแต่เลย แต่ถ้าคุณเอางบประมาณของคริสตัลเข้ามาคำนวณอยู่ด้วย ก็กลายเป็นว่ามาซาบุเนะมันจะแพงกว่า Balmung ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน damage ที่ไม่ได้แรงกว่า เหตุผลเรื่องการทำขีดตรงนี้นี่แหละครับ เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำไมผมถึงแนะนำว่าคุณไปใช้ Balmung คุณซื้อ Balmung เถอะ คุณซื้อดาบ tier 2เถอะ หรือแม้แต่สูงกว่าดาบ tier 2ขึ้นไปก็ได้ คุณจะใช้ดาบ PVP ก็ได้ ไม่ได้มีประเด็นสำหรับสาย cri โดยเฉพาะ Knight cri ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้มีประเด็นนะครับไอตัว Exclusive ตัวเนี้ยคุณจะใช้ดาบ tier ไหน เวลาคุณ test DPS ในลานประลองออกมาแล้ว DPS ไม่ค่อยต่างกันครับ ยกเว้น Dusklight Claymore แทบจะเป็นตัวเดียวเลย แม้แต่ตัว Winner เนี่ย DPS ยังแทบจะไม่ต่างกันเลย เวลาคุณ test ออกมา ยกเว้นคุณจะขยับไปเล่นดาบ Dusklight Claymore หรือว่าดาบไฟตามตัวละครหลักที่ผมเล่นนั่นแหละ เป็นดาบเดียวที่จะสร้างความแตกต่างให้คุณเวลาคุณเล่น Knight cri สำหรับคำถามว่ามาซาบุเนะหรือ Balmung ดี DPS ไม่ได้แตกต่าง ค่าดาบในเรื่องเสียเพชรฟ้ามาซาบุเนะถูกกว่า Balmung แพงกว่า แต่มาซาบุเนะถ้าคุณอยากจะให้มันแรง คุณอยากจะให้มันใส่การ์ดได้ 5 ใบเหมือนกับ Balmung คุณต้องไปทำขีดเพิ่ม 2 ขีด ค่าทำขีดแล้วแต่เซิร์ฟว่าคุณอยู่เซิร์ฟไหน เพราะว่าค่าของในตลาดกลางมันไม่เท่ากัน แต่โดยถัวเฉลี่ยแล้วทำ2ขีด range มันจะอยู่ประมาณนี้นี่แหละครับ 4-6 ล้านไม่ค่อยหนีจากนี้สักเท่าไหร่ พอมันคำนวณเอาคริสตัลมาอยู่ในงบแล้ว การที่คุณใช้ Balmung ไปเลยตั้งแต่แรก มันก็เลยคุ้มกว่าไปโดยปริยาย สไนใส่ธนูทองอันไหนก็หลักการเดียวกับตัว Knight เลยครับ ของสาย cri ต้องบอกว่าค่า stat ของอาวุธมันแทบจะเหมือนกันหมดทุกอัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน ดูตัว Exclusive ตัวนี้นะครับ มาซาบุเนะระยะการโจมตีทุกๆ 30 วิ จะเข้าสู่ช่วง Berserk เพิ่ม cri damage bonus 12%เป็นเวลา 10 วินาที แล้วไปดูไอตัวธนูเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม Exclusive อธิบายเหมือนกันเดะอันที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ อาวุธ tier 2คำอธิบายก็เหมือนกัน ดังนั้นหลักการในการเลือกก็เป็นหลักการเดียวกับที่ผมอธิบายเรื่องดาบของ Knight cri ไปเมื่อกี้นั่นแหละ